สำหรับกลุ่มราศีดวงการเงินเฮงในเดือนมิถุนายนนี้ได้แก่ผู้ที่เกิดในราศีสิงห์ ราศีตุล ราศีมีน และราศีพฤษภครับสำหรับผู้ที่เกิดในราศีสิงห์นะครับคุณเป็นราศีที่ดวงเนี่ยทุกอย่างจะคลี่คลายมีโชคและก็พ้นเคราะห์ด้วยครับ ชาวราศีสิงห์นั้นนะครับเรียกว่าก่อนหน้านี้นะครับอาจจะมีเรื่องจุกจิกหรือโดยเฉพาะปัญหาในเรื่องของการเงินเนี่ยมีเข้ามาเยอะนะครับแต่ว่าในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะครับโดยเฉพาะช่วงกลางๆเดือนไปแล้วนะครับราศีสิงห์เนี่ยติดอันดับราศีที่จะมีโชคลาภเข้ามานะครับใครที่เน้นการลงทุนหรือว่าการทำอะไรที่มันแบบเสี่ยงๆหน่อยนะครับจังหวะดวงดาวโชคลาภผลตอบแทนเนี่ยมีเข้ามานะครับหรือว่าบางทีคุณอาจจะไปตีถึงเรื่องว่าต้องถูกรางวัลรางวัลอะไรนะครับราศีสิงห์เนี่ยเป็นราศีที่อาจจะได้ในถึงกับงานที่ไม่คิดว่าจะได้ลูกค้าที่หายไปนานแล้วจะกลับมาใหม่นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคลาภประเภทหนึ่งด้วยนะครับหรือแม้กระทั่งในเรื่องอื่นนะครับอย่างเช่นในเรื่องของความรักเนี่ยก็อาจจะเหมือนสละโสดหรือมีคนเข้ามาแบบเซอร์ไพรส์ไม่ทันตั้งตัวอะไรแบบนี้นะครับก็จะมีเข้ามาให้ลุ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับหรือว่าในเรื่องของการงานเองเนี่ยนะครับราศีสิงห์ก็เป็นราศีที่จังหวะดวงเรื่องงานเนี่ยเริ่มมีข่าวดีเข้ามามากขึ้นนะครับมีตัวช่วยมีคน support นะครับมีการสนับสนุนที่ดีทำให้งานของราศีสิงห์นั้นมีโอกาสเติบโตและก็มีความก้าวหน้าที่ดีมากขึ้นครับสำหรับผู้ที่เกิดในราศีตุลนะครับในเดือนมิถุนายนนี้คุณเป็นราศีที่ดวงเปลี่ยนทิศจะมีข่าวดีจากแดนไกลครับ ชาวราศีตุลนั้นนะครับต้องบอกก่อนว่าถ้าเป็นเรื่องการเงินเนี่ยคุณเป็นราศีที่จะมีเงินทองมากองอยู่ตรงหน้าเลยทีเดียวนะครับจังหวะดวงดาวการเงินแข็งแรงมีพลังนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะมีความวุ่นวายมีการเปลี่ยนแปลงมีความไม่แน่นอนเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าขอสักหลังกลางเดือนมิถุนาไปแล้วนะครับราศีตุลเนี่ยจะเป็นราศีที่เรียกว่าดวงดาวการเงินสุขสว่างนะครับโอกาสได้เงินก้อนโอกาสมีรายได้เพิ่มเติมนะครับในช่วงเดือนนี้จะมีเข้ามาแล้วก็มีเคล็ดลับสำคัญนะครับอย่างหนึ่งก็คือว่าราศีตุลเนี่ยจะเป็นราศีที่เหมาะกับโชคที่อยู่ในที่ไกลๆหน่อยนะครับเช่นการติดต่อลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดไกลๆอยู่ต่างประเทศไกลๆอะไรเหล่านี้นะครับในดวงเนี่ยจะทำให้เกิดโอกาสและก็เกิดข่าวดีเข้ามานะครับหรือว่าราศีตุลบางคนนั้นอาจจะเน้นในเรื่องของการเดินทางไกลนะครับไปประชุมไปสัมมนาอะไรแบบนี้ก็จะส่งผลดีนะครับแถมยังมีข่าวดีในเรื่องของความรักระหว่างการเดินทางด้วยนะครับใครที่ยังโสดอยู่เดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยก็ลองดูนะครับอาจจะได้พบเจอคู่เจอคนระหว่างเดินทางก็ได้นะครับหรือคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วนะครับในช่วงเดือนนี้คุณอาจจะมีทริปพิเศษนะครับที่จะได้มีเวลาไปฮันนีมูนกันแบบครอบครัวหรือว่าแบบสองต่อสองได้ด้วยครับสำหรับผู้ที่เกิดในราศีมีนนะครับคุณเป็นราศีที่มีดวงเป็นเศรษฐีหน้าใหม่มีข่าวดีรอบด้านครับ ชาวราศีมีนนั้นนะครับก็เรียกว่าฝ่าฟันกับมรสุมหลายอย่างเข้ามานะครับแต่ว่าในเดือนมิถุนายนนี้เนี่ยเป็นจังหวะที่ดวงดาวนั้นมีพลังมีข่าวดีเข้ามาโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินครับคุณเป็นราศีที่ดาวการเงินนั้นนะครับมีความมั่นคงมีความแข็งแรงมีโอกาสที่ดีในเรื่องของทั้งรายได้ประจำรายได้พิเศษนะครับจะมีเข้ามามากยิ่งขึ้นนะครับหรือราศีมีนบางคนอาจจะเน้นในเรื่องของการออกรถยนต์คันใหม่นะครับในดวงของคุณนั้นนะครับก็มีโอกาสนะครับจะได้บางคนได้บ้านใหม่ได้ที่อยู่อาศัยหรือได้รถยนต์เนี่ยรถยนต์ก็เปรียบเสมือนเป็นบ้านหลังที่สองของเรานะครับในช่วงเดือนมิถุนายนนี้เนี่ยนะครับจะเป็นจังหวะและก็เป็นโอกาสที่ดีเข้ามามากๆเลยทีเดียวนะครับหรือว่าใครที่ตั้งใจนะครับในเรื่องของการร่วมหุ้นลงทุนหา partner หาหุ้นส่วนในการทำธุรกิจนะครับจังหวะดวงดาวในเดือนนี้ก็มีข่าวดีเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันถือว่าเป็นราศีที่ดวงดีรอบด้านเลยทีเดียวครับสำหรับผู้ที่เกิดในราศีพฤษภนะครับคุณเป็นราศีที่มีดวงโภคทรัพย์เพิ่มพูนจะได้จับเงินก้อนโตครับ ราศีพฤษภนั้นนะครับเป็นราศีที่เรียกว่ามาแรงอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่าในเดือนมิถุนายนนี้เนี่ย ดวงที่แรงที่เด่นเนี่ยจะเป็นเรื่องของการเงินนะครับคุณมีโอกาสในเรื่องของการเงินได้หยิบจับเงินก้อนนะครับมีทรัพย์สินนะครับมีโอกาสเรื่องของรายได้ที่เข้ามาแบบจัดเต็มเลยทีเดียวนะครับรายได้พิเศษรายได้จรนะครับเงินเนี่ยจะเหมือนกับมีรายได้เข้ามาพร้อมกันหลายๆทางในเวลาเดียวกันนะครับทำให้ราศีพฤษภนั้นเป็นราศีแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยในเดือนนี้นะครับเรื่องอื่นอย่างเช่นเรื่องความรักอาจจะไม่ได้แรงเหมือนช่วงที่ผ่านมานะครับแต่ก็ยังคงเป็นความต่อเนื่องในเรื่องของการสานสัมพันธ์นะครับหรือแม้กระทั่งในเรื่องอื่นๆนะครับเช่นในเรื่องของการทำงานนะครับการเจรจาติดต่อที่คุณลงทุนไปติดต่อไปในช่วงก่อนหน้านี้ก็จะทยอยได้รับข่าวดีหรือว่ามีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นเข้ามาในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ได้ด้วยครับ